สวัสดีครับ มีหลายคนนะครับถามว่าการให้ของขวัญใน TikTok แล้วมีเสียงเพลงขึ้นอัตโนมัติ หรือ Siri พูดตามคอมเมนต์นะครับว่าเวลาเพื่อนพิมพ์คอมเมนต์มา แล้ว Siri พูดทำกันยังไง และที่สำคัญคือใช้มือถือเครื่องเดียวในการ live stream ได้หรือไม่ โดยที่ไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ วันนี้มีเทคนิคมาสอนครับ เราสามารถใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับในการทำการถ่ายทอดสดนะครับ TikTok นะครับหรือ live stream ผ่าน TikTok โดยที่ Siri สามารถอ่านข้อความคอมเมนต์ได้ และเมื่อคนดูส่งของขวัญให้เราและมีเสียงเพลงทำยังไงได้ในมือถือเครื่องเดียว ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับเข้าไปที่ Tikfinity นะครับ พิมพ์ตามที่เห็นนะ Tikfinity นะครับและให้ Tikfinity เข้ามาหน้านี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ ก็ให้เข้าไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ set up นะครับ ใส่ตรงนี้มันจะมีใส่อีมงอีเมลเราลงไปนะครับ แล้วก็ your TikTok name นะครับ ก็ไป copy นะครับ ชื่อเราใต้ใต้รูปใน TikTok นะครับใต้รูปประจำตัว TikTok มาใส่นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าช่องไหนสามารถเซตค่านะครับ ที ที เอส Chat นะครับ ช่องนี้นะครับทำการเซตค่าให้ TikTok นะครับ อ่านคอมเมนต์นะฮะนี่แล้วก็ไปไล่ดูนะครับ เพราะว่าจะมาแบบไวๆนะครับ ว่าใส่อะไรยังไงเลือกภาษาไทยได้นะครับ อ่านทุกคนไหมหรือเฉพาะผู้ติดตามนะครับอันนี้จะข้ามไปเนาะแล้วก็มาสามารถทดสอบเสียงได้นะครับ พิมพ์อะไรลงไปแล้วทดสอบเสียงได้นะครับ
ทดสอบ
โอเคนะครับ ตามนี้นะไปยาวๆเลย มาถึงหน้านี้นะฮะโอเค เข้าตรงนี้นะครับ เพื่อมาเซตค่านะครับ นี่นะฮะให้เราของขวัญอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ใส่เสียงเพลงนะครับ ใส่เสียงเพลงเลือกเพลงได้เลยในเครื่องเรานะครับ หลังจากนั้นนะฮะติ๊กเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ เพื่อไม่ให้เพลงมาซ้อนกันนะครับ เพราะว่าถ้าส่งของขวัญมาพร้อมๆกันหลายอันนะครับ เพลงมันจะซ้อนกันเนาะเราเอาออกโอเคนะครับอ่ะมาถึงการใช้งานนะครับ การใช้งานว่าถ้าเราทำการถ่ายทอดสดอยู่ทำยังไงในมือถือเครื่องเดียวนะครับ ให้เราทำการ ย่อหน้าจอให้เป็น pop-up นะครับคลิกคลิกที่จุดสามจุดข้างล่างนะหรือขีดสามขีดข้างล่างซ้ายมือนะครับ นี่ในโทรศัพท์ Android มือถือ Samsung นะครับ ก็ให้มันขึ้นมาหน้าจอนี้นะฮะแล้วก็ทำการจิ้มตรงโลโก้ของ Chrome นะครับ แล้วก็เขียนว่าเปิดในมุมมอง pop-up โอเคนะครับ ให้มันเข้ามาในหน้าจอนี้ แล้วเราก็ขยายหน้าจอนะครับย่นหน้าจออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ที่เราถนัดนะอ่าประมาณนี้ผมทำประมาณนี้เนาะอ่าให้มันจิ้มง่ายนะครับจะทำยังไงต่อ ให้เรากดนะลูกศรชี้กันสองตัวนี้นะครับ เพื่อลดหน้าจอลงนะครับ มันก็จะมาเป็นแบบนี้นะนี่นี่นี่ให้เรามาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะแล้วทำยังไงต่อเข้าในหน้า TikTok นะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วมาที่ไลฟ์วิดีโอนะครับทำการไลฟ์ถ่ายทอดสดเนาะเสร็จแล้วนะครับ ก็เริ่มไลฟ์เลย หรือว่าอ่ะผมไปเข้าในหน้าตั้งค่าเนาะมาโหมดฝึกฝนนะครับ จะได้ทำให้ดู โอเค เมื่อเข้าโหมดฝึกฝนนะครับทำการฝึกฝนก็เหมือนเรากดถ่ายทอดสดนะครับโอเค นี่เข้าโหมดถ่ายทอดสดแล้วนะครับ ให้ทำการเปิด pop-up มาแล้วเล่นเลือกเล่นเพลงหนึ่งเพลงก่อน โอเคทำการเซตเสียงอะไรแล้วแต่เรานะลดเสียงหน่อยเพื่อไม่ให้มันเสียงดังนะครับ อ่า แล้วก็ทำเหมือนเดิมลูกศรสองตัวชี้ชนกัน แล้วก็ลากไปไว้ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ live stream ถ่ายทอดสดได้เลยครับ